โอเคหมดแล้วเนาะเดี๋ยว
ในในมือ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 
อ่าเก็บเก็บพนักงานวันนี้เก็บเก็บเก็บเก
ในมือ ในมือใน็มือ
บ ฮะ
คุณจะเก็บไปไหนคะ
เอาว่าแม่นบอก
ฮะคุณจะเก็บของผมไปไหนคะ
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่ะขอบคุณครับผมขอบคุณขอบคุณหลายๆขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยแล้วกันนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระห้อยขาในโคง ไอเดี๋ยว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 วันนี้ ไหนๆก็ตอนนี้ช่วงสุดท้ายอยู่กับพวกเราแล้ว ยกยกป้ายบ้านขึ้นมาครับมีบ้านหลังไหนบ้างที่มาในวันนี้ ไหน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 เปิดไฟครับเปิดไฟเปิดไฟ อ๋อเราจะได้โอ้ วันนี้มาเยอะมาก เปิดไฟโอ้เปิดไฟเปิดไฟครับ
โอ้
<laughs> เปิดไฟ
ตอนนี้ก็ได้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 
อ่า เอาบ้านหลังแรกเลยครับผมสมาคมนี้ผัวป่ะ อาดนตรีดนตรีครับอาจารย์โอมดนตรี